โอเค joining unnamed pneumonia default player name ตั้งชื่ออะไรกันวะเนี่ย
ฮะ
โอ้โห ความสร้างสรรค์ให้เต็มร้อยครับจังหวะนี้
ไอ้เหี้ยไอ้ default player เนี่ยมันคือไม่เปลี่ยนด้วย
เหี้ยว่ะ
<laughs>
เหี้ยด้วย
เอาชื่อก็ default player name ไงพี่ผิดตรงไหน
You can catch flying item ได้ด้วยนะเว้ย
อ๋อแบบโยนให้ดับกลางอากาศออกจากที่
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้เราก็โยนของใส่กันได้เลยใช่ไหม
เปิดร้านกันเปิดร้านกัน
ใช่ เดี๋ยวนะแล้วที่เมลอยู่ไหนอะ
หกออเดอร์มา
เดี๋ยวที่เมลอยู่ไหน
ออเดอร์มาแล้ว
ที่ไม่
กูประจำเหล็กนะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
แต้มนะ
เดี๋ยวที่เมล
อ่ะ
ปั้นเหล็กหาย
พี่ที่เมลอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหน
หอก แล้ว
เตาเผาอยู่ไหน
tanning อยู่ไหน
เตาเผาอยู่ไหนเพื่อนเราไม่มีเตาเผาด้วยซ้ำ
ใช่เราไม่มีเตาเผาเราไม่มี
เพื่อนเราปิดร้านก่อนนะ
เดี๋ยวนะ แล้ว
และ
ออกไปเฮีย
อ๋อ นี่ไง นี่ไงเหล็กเป็นก้อนเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
นั่นแหละ
มีให้เลยอ๋อเพราะเป็นเลเวลหนึ่ง
กูทำที่จับให้ละ
อ๋อเหรอพี่ทำที่จับแล้วใช่ปะ
อย่างนี้เรดาร์ต้องโยนเหล็กไปไว้ที่ไหน มีใครต้องใช้เหล็กมั่ง
เอาอันเนมเอาใครตายอ่ะเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวเหล็กอยู่ไหนวะ
อันนี้ปะ โอ๊ยไอ้เหี้ยมันติดคาไอ้สัตว์
เป็นหอกใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยว มันปาเหล็กใส่คนจนตายได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะพี่แล้วเราต้องเอา
เดี๋ยวหยุดหยุด โยนมาทำไม
ไม่หอกมันเป็นหอกไป
โยนมาทำไม
ประกอบดิประกอบ
ประกอบกูไม่มี
เรายังมันไม่มี
กูจะประกอบได้ไงอะ
ที่ทำหอกอยู่ไหนอะที่ทำหอกอยู่ไหน
ทำ แล้วทำแล้วทำแล้ว
หนังอยู่ไหนอะ
<laughs> ดิวค่านีโม่ทำไม เอ้าออเดอร์แรกเราเสร็จได้ด้วยเหรอ
อ๋อเดี๋ยว
เหล็กมา
อยากได้ด้ามมันอยากได้แค่ด้ามสีแฉกมันอยากได้แค่ด้ามสีแฉก
มึงก็ทำได้มันดิวะไอ้เหี้ยกันเขียนไอ้สัตว์
เอาล่ะมันมีคนอยากได้แค่ด้าม
ไอ้สัตว์กู
มันอยากพี่มันอยากได้อ๋อไม่ใช่พี่มันต้องการด้ามสองอันต่อกันใช่ด้ามต่อกันสองอัน
ฮะ
ทำหนัง
อะไรนะ
หนังอยู่ไหน
มา
ด้ามต่อกันสองอันพี่ดิว
ด้ามต่อกันสองอันเหรอยังไงวะ
ใช่
หนัง
ด้ามต่อกันสองอัน
ไม่มัน อ๋อ ทำด้ามบวกแล้วก็ทำด้ามธรรมดาอะ
ใครใครก็ได้
ใช่
แล้วเอามาต่อกัน
หนังแล้วโยนขึ้นมาข้างบนนะ
ต่อกับด้ามธรรมดา
โอเคด้ามสองอันเสร็จละมึงเสิร์ฟเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาหนังมาให้ผมเอาหนังมาให้ผมเอาหนังมาให้
มึงไปส่งเหรอ โยนใส่เลย
<laughs> เอาอะไรอ่ะอ๋อออเดอร์
ออเดอร์ไง ทำอยู่ทำอยู่
มันอยากได้ dagger ติดกับด้ามบวกแล้วก็ด้าม
ด้าม
อ่ะฮะ
ธรรมดาติด
อุ้ย
อ่ะฮะเดี๋ยวกูจัดการเลย
มันต้องเป็น ต้องมีด้ามสองอันนะต้องมี
ลืมไปว่าเกมมี fall damage
ควายเอ้ย
แล้วมึงเอาหัวใหม่มาที่
ไหนหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
รีบไปนะ ขึ้นไปตรงหนังเดี๋ยว
แล้วด้ามอยู่ไหน
เอาหัวสั้นมาเอาหัวสั้นมาผมอยู่ข้างล่าง
มันหัวยาว
ผมอยู่ข้างล่างเอาหัวสั้นมา
หัวยาวไป
อย่าเอาหัวสั้นโอ้ยเขาสรุปเมนูมันคือหัวสั้นหรือหัวยาว
หัวยาวไอ้เหี้ย
กูเดา
อ๋อมันคือหัวยาวเออว่ะหัวยาวอยู่ไหนอะ
กูส่งไอ้ดิวแล้ว โยนใส่ดิ
ไม่เจด้า
ขวาโยนใส่ขวา
ได้ชน
แป๊บนึงนะหัวยาวอยู่ไหนวะไม่พี่เราขอด้ามไม้กางเขนอันนึงเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมต่ออัน
โอเค
ใช่
สั้น
ไอดิว โยนให้ดิว
ทำเสร็จแล้วเนี่ย
เออเอาไปโยน
อ้อย
เฮ้ย3 ดาว ตีเรานี่มันแน่นจริง
เมื่อกี้เราก็ใช้ได้นะเราทีมเวิร์กดีนะ
อะไรอะแกมเบอร์
เดี๋ยวกูเป็นคนประกอบเอง
โอเค
ไหนวะแกม
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวผมทำหนังนะ
ๆด่าน2มันจะไปยากอะไร
มาเปิด shop เลยนะนั่นเปิด shop
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวผมทำด้ามนะเดี๋ยวผมทำด้ามอ๋อนี่ไงมันต้องเมล
โยนมาเออตรงไหนก็ได้เอาจริงอะข้างหน้าก็ได้
แล้วหนังอยู่ไหน
อ๋อว้าผมทำเหล็กทับตีตาย
กูประกอบ โยนขึ้นมาถึงไหม
โยนขึ้นมาถึงไหม
ตกแล้ว
อ่ะ
โอ้ยรับได้ด้วยโคตรเท่ โอ้ยเดี๋ยว ปลาหนังใส่หัวมันตายโว้ย กำลังทอดหนังได้ที่เลยจังหวะนี้
ตรง
อ่าฮะโอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูไปทำหัวให้เอง
เอา
เฮ้ย order miss
ไม่ทันออเดอร์
ทำไม่ทันฮัลโหล
อ๋อทำไม่ทัน
อ่ะ
โอเคได้แล้วหนึ่งอันโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเราได้แล้วแน่ๆหนึ่งอัน
ไป
โอเค
อันนี้ ปักอันนี้แล้วก็
ลูกค้ามาสองคนเดี๋ยวกูรับให้
โอเค
Nice cook bro respect
คอสต่อฝั่งขวา แล้วก็ปลายหอกสองอัน โอเค ผมเปลี่ยนใจแล้วผมคงยอมแพ้ในการพูดภาษาไทยแล้วผมเอ้า last order
มา
มากำลังไปกำลังไปกำลังไป
Last order เหรอ What they want What they want เอ้า
คุก
เอ้าเฮ้ยทำไมไม่แปะไว้ดีๆ
ไปแล้วป้ายหายไปไหนอะ
แปะที่ไหนไม่เห็นมีอยู่บนกระดานเลย
เอาป้ายหาย
ป้ายหายอะไร ของต้องทำคืออะไร
มันโยนข้ามมาอีกฝั่ง
เอา
<laughs>
ไม่มันมีแท่งกั้นก่อน
มีแท่งกั้นด้วยเหรอเออมีแท่งกั้นด้วยขอโทษ
ควายเอ้ยเบรกอาวุธดิ
เชี่ยอะไรเนี่ยเอาเชี่ยอะไรของแม่งเนี่ย
นี่มันยุคไหนเนี่ย ยุคกลางกูยังไม่เคยเห็นอาวุธอย่างนี้เลย
Hammer and Anvil อ๋อ
อันนี้ละ
อ๋อ ทำไมไม่วางไว้ก็ตลอด
เปิดนะ
ไปเลย let's go
เปิดเลย ยังไม่รู้เลยอะไรอยู่ไหนแต่เปิดเลย เดี๋ยวโยนหนังลงไป
รอรับลูกค้าอยู่ครับรอรับลูกค้าอยู่ครับ
โอเค
I need more cook letters โอ้โหเข้ามือเป๊ะ อะไรมันจะแม่นขนาดนี้ ด้ามยาวอยู่ข้างล่าง2อันนะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วก็เหลือขวานนะเหลือขวานมีคนทำขวานยัง
Who let Nemo cook
หนังพอยังอ่ะ
พอเหลือๆเลยตอนนี้มันยังไม่ใช้อะ
ตอนนี้พอสำหรับหนึ่งออเดอร์พอสำหรับใช่ด้ามยาวหนึ่งอันแล้วก็มีลูกตุ้มตรงกลางด้วยโอเคพี่ได้ประเทศด้วยแล้วก็มีลูกตุ้มนะครับ
ประกอบ
ประกอบอยู่ประกอบอยู่ประกอบอยู่
เหล็กพอยัง
ประกอบอยู่ แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนของไปไหนหมดโอเคมันอยู่ที่ประกอบอันนี้
ลูกตุ้มแอนวิลอยู่ตรงไหนวะ
แล้วก็ลูกตุ้มเอ็นวิวอยู่ขวาบนขวาบน
เฮ้ยโยนเหล็กโคตรแม่นอะ
ขวาบน
ฮ่าฮ่าโคบี้ไบรอัน
ส่งออเดอร์ก่อนนะอันก่อนนะ
ได้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งแล้วอันนึงเสร็จแล้วอันนึงเสร็จแล้วอันนึง
แต่กูเกือบฆ่าไอ้เพชรได้ละแม่งไง
เสียใจด้วยพี่
ถ้ามันขึ้น8 วิอะ มันไม่รอแล้วนะ
เอ้ยอีก2 วิต้องส่งแล้ว
ขวานขวานอยู่ไหนขวาน
ส่งไม่ทัน
ไม่มีขวาน
1 นาทีนะครับ คุกนะครับ
คุณต้องรีบจัดจานแล้ว ต้องการหนังเพิ่มโยนหนังขึ้นมาหน่อย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงต่ออาวุธอยู่
เดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยนให้
ขาดด้ามอะไรอ่ะ
ขาดอะไรเออ
ขาดด้ามคอร์สปะด้ามคอร์สด้ามคอร์สด้ามคอร์ส
ด้ามครอสนะ
แยกชิ้นก็ได้นี่
ไปส่งโยน
1 วิ0 วิ0 วิ no
เพชรถ้ามึงจะเป็นคนเล่นตรงกลางอ่ะมึงต้องคุกหนังด้วยเว้ยแล้วมึงต้องอันนั้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกูทำ
คือผมโอเคผมต้องเป็นคนพกหนังด้วยใช่ไหมโอเค
เหล็กอ่าฮะ What Who the fuck orders that
เล็กหนึ่งอันเสร็จแล้ว
เฮ้ยอาวุธนี้มันดูเป็นอาวุธปกติทั่วไปอยู่นะ
เออ
เป็นชิ้นแรกเลยที่เห็นปกติทั่วไป
จริงไม่อยากจะเชื่อสั่งปกติเป็นด้วยเหรอครับ
This game need fucking management ถ้ากูเข้า blacksmith แล้วกูเจอ this array ขนาดนี้นะกูไม่น่าสั่งเอาจากเขาอะ
ทำไมกูหยิบไม่ถึงอ่ะ ดำฟักเกม
แขนสั้น
8 วิ7 วิฮัลโหลเราจะไม่ผ่านอีกแล้วเหรอ ทีมงานด้านล่างทำช้าจัง
เฮ้ยมันต้องโยนกับต้นไอ้เนี่ยมันไม่ทันอ่ะ
เรด้าลงไปประกอบไปให้เพชรทำหนังดีกว่าไหม
ไม่คือหนังคือผมต้องโยนหนังด้วยมันเลยไม่ทัน
ไม่ก็ให้เรด้าลงไปประกอบก็ได้เพชรขึ้นไปทำหนังไหม
โอเค คอร์ส
เฮ้ย
ผม
ใครปาอะไรลงมาทับหัวเลยนะ
อะไรวะโดนด้ามคอร์สอ่ะ อันหนึ่งขอหนังอีกอันหนึ่งครับขอหนังอีกอัน
คริส คริสรับไป
ต้องใช้อะไรอีก
สวย
ไหมอ่ะ
ขาดด้ามขวานอะเร็ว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 เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ
ด้ามไหน
ขวานขวานไอ
ด้ามไหน
เหล็กขวานอะส่วนเหล็กที่เป็นขวานอะ
ทำละ
อ่าฮะ
โยนลงมาละ
thank you endo
ขอลงมาแล้ว
คมดาบยาวอีกอันนึงขาดคมดาบยาวอีกอันนึง15 วิคมดาบยาวอีกอันนึง ทีมคมดาบยาว
I'm cooking.
เร็วเร็ว8 7 6 5 4 3อ๋อ
Oh my god
Oh
how
my god bro we cook through.
เอ้ย
Blacksmith are given the freedom to choose a weapon structure so long as it meets the customer requirement.
เรา เรา เราดู layout ก่อนดีกว่าพี่เราดู layout แล้วเราดูกันว่าใครจะไป
ได้
เออ
ทำงานตรงไหนเราไม่ดู layout เลยอ่ะ
ไอชี้แม่ง ปกติแม่งเอาแต่เปิดร้าน
จะเปิดอย่างเดียวเลย
หยุดเปิดได้แล้ว
อันนี้มันที่เดิมหมดเลยเว้ย
ที่เดิมหมดเลยเหรอใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมร้านมันมืดอ่ะ
เราตีเหล็กตอนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านจะได้นอนหลับไม่ได้ไง
เหล็ก ร้านเฮียเดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอกไอ้สัส
หนังลงไปแล้วกันนะ
assign งานก่อน ไอเพชรทำหนัง ไอดิวสามแต้มเหล็ก
แล้วเดี๋ยวผมโยนแร่ลงไปด้วยนะ
เรด้าจะต้องเป็นคนที่โยนหนังกับโยนเหล็กขึ้นมาให้
ครับ
ไอ้บรไปหาเกมนี้มาจากไหนวะเนี่ยปวดหัวเลย
ทดสอบกระดูกขาตัวเอง
โอ้ยเลยนะ
พวกมึงมาดูพวกมึงมาดูหน้าร้าน
โอ้ย
คือ
เหมือนปั๊ม
อืม โอ้ย กูโยนโดนในดิวดิววิ่งตัด
โรยเมกก็ได้
หยิบแอนวิลมาโยนใส่เลยได้ไหมมันจะเข้ามายังไงฮะถ้ากูวางถังกั้นไว้อะ
เหล็ก ออเดอร์แรกมาละไอเดียวไปคุกเหล็กเร็ว
ลงไปแล้ว
เอาไว้ Legit weapon What the fuck use handguard กับลูกตุ้มไว้ไอ้เหี้ย Careful
เจอปลาเหล็ก
ทำไม่ทันแล้ว
แล้วก็หนึ่ง hammer
อีก20วิอะทันเหรอ Hammer Extension
แฮนเดิลส่งแล้วนี่แฮนเดิลครบแล้ว
อ๋อครบแล้วจริงด้วย
ครบแล้ว
โอโกโบคุกคุกคุก
เรียบร้อย
เอ้ย
Last order
easy แล้วเราโอมา
hammer
อ๋อไม่มีด้ามเหรอ อันแรกไม่ใช่ด้ามเหรอ อันแรกไม่ใช่ด้ามนะ มันจะทำยังไงก็เรื่องของมันละแต่ว่าอันแรกมันไม่ใช่ด้ามผมไม่รู้เหมือนกันผมจะช่วยยังไง
สองค้อนสอง handguard สองลูกตุ้ม what the fuck มึงเอาเหี้ยเลย
<laughs> แล้วมันจะจับยังไง
โอ้ยใครปาใส่หัวกูอีกแล้ว ขยะมึงวะ
อ๋อ
รับ handguard ไป
เหล็กเราแล้ว
เอา handguard
เชียฟอร์มทีจริง
ใน handguard อ๋อ
มึงสลับหน้าที่กับกูไปเลย
ถ้ามันอยู่ที่เดิมตลอดผมก็ทำได้นะแต่ถ้าไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดผมต้องนั่ง
แข่ง
experiment
โอเค เอาไปคุกไปคุก